สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับผมอากาศโคตรหนาวเลยตอนนี้ ก็เราจะพามาที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับผมอากาศอย่างนี้เราต้องไปจุ่มน้ำร้อนครับ
<laughs> แช่ออนเซ็นนะถ้าถ้าพูดดี
<laughs> ใช่ครับผม แช่ออนเซ็นไทยแลนด์นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ถึงที่แล้วครับ เดี๋ยวพาเข้าไปกันครับผม
ๆครับผม
นี่นะครับสำหรับค่าธรรมเนียมนะครับ ที่นี่ก็จะมีพวกแบบบริการบ้านพักด้วยนะครับนี่บ้านพักพร้อม <laughs> พร้อมออนเซ็นในห้องด้วย
อ่ากางเต็นท์ก็ม
นะ มีลานกางเต็นท์นะครับผมราคาตามนี้เลย
ี มีอะไรอย่างงี้ด้วย
เออมีนวดแผนไทยแช่อ่าน้ำแร่นะครับผมโอ้
ครบมาก
ครบเลย
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
โอ้อากาศตอนนี้ <laughs> อุณหภูมิสิบเอ็ดองศานะครับผมแถวนี้นะก็เดี๋ยวเราจะไปบริเวณต้นน้ำนะมันก็จะแบบโคตรร้อนนะตรงนั้น
อ่าร้อนขึ้นเรื่อยๆนี่อันนี้ก็สี่สิบห้าถึงห้าสิบแล้ว
อืม ใช่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่าใครอยาก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ก็บริเวณนี้ได้เลยครับโอ้ตรงโน้น ห้าสิบถึงห้าสิบห้า
แกงไข่เน่า
นะครับผมนี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่นะครับก็จะมาที่นั่งเยอะมากนะนี่นั่งได้หมดเลยเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรนะที่นั่งดีมากครับ
นี่เขามีลานกลางเต็นท์เลยอ่ะโอ้ถ้าใครแบบนอนที่นี่ก็คือฟินเลยอ่ะตอนเช้าอ่ะ
นี่ ลานกลางเต็นท์ครับ
โอ้แล้วก็มาแช่นี้ได้เลยอ่ะ
ตื่นมาที่แบบมาแช่เนาะ ตรงนี้คือโคตรร้อนเลยนะห้าสิบถึงห้าสิบห้าโอ้โหเดี๋ยวเราไปซื้อไข่เพื่อไปจุ่มน้ำกันก่อนดีกว่าครับจุ่มน้ำร้อนออนเซ็นกันก่อนครับนี่นะครับจะมีจุดซื้อไข่ไก่ด้วยสามฟองยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้กี่ฟองครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกฟองค่ะหกขอดูนะคะ
หกฟองห้าสิบครับเดี๋ยวเราไปดูเวลาในการต้มไข่กันนะครับผมนี่นี่เวลาอยู่นี่ครับก็ถ้าอยากได้ไข่ลวกนะครับผมห้านาทีไข่ยางมายะไข่ยางมะตูมเจ็ดถึงแปดนะไข่สุกสิบถึงสิบห้านะครับผมก็สำหรับน้ำพุร้อนสันกำแพงครับเปิดเจ็ดโมงเช้านะครับใครมาเช้าได้ยิ่งดีนะเพราะคนจะน้อยมากนะเหมือนจะเป็นแบบบ่อส่วนตัวของเรานะครับผม
นี่ตอนนี้มีแค่พวกเราสองคน
ใช่ครับตอนนี้เรามีแค่เราสองคนนะครับแล้วก็ผมมาวันธรรมดาด้วยครับคนก็จะน้อยขึ้นอีกนี่ครับซื้อไข่มาแล้วครับเป็นไข่ของดาวี่นะ
ไข่สามฟอง
ไข่สามฟองนะครับ
จองเยอะมันแล้ว
จุดที่เราจะจุ่มน้ำแร่นะครับ
มันจะมีตัวเลขบอกเนาะ
น้ำพุร้อนนะครับนี่
มันจะมีตัวเลข
เออมีตัวเลขบอกด้วยครับแล้วเขาก็จะทำเป็นเหล็กจะงอยออกมาอย่างเงี้ยครับ
ปิงปิงชอบเบอร์ไหน
ได้หมดครับ
<laughs>
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เออเจ็ด
เราอยู่เบอร์เจ็ดครับนี่แล้วก็จุ่มไปครับแล้วจับเวลาครับ
อ๋อเขาจะมีเขียนบอกใช่ไหม
เออไปไปมาแล้ว
อ๋อเท่าไหร่
ตอนนี้แปดโมงสิบเอ็ดนี่นี่มีน้ำพุ่งออกมา
วันนี้แหละ
นี่
มันเหมาะกับการมาเที่ยวน้ำพุร้อนที่สุด
เออ แล้วคนเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะนี่
แฉะ
นั่นนะ
แฉะ
นั่นนะ
แฉะ
นั่นนะ ดูดูความพุ่ง ดูความพุ่ง สูงแบบว่าโอ้โห โหโอ้โห พุ่งเวอร์เวอร์ ตรงนี้ร้อยห้าองศานะครับน้ำพุร้อน แรงดันธรรมชาติใต้พิภพนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแร่สำหรับเด็กนะครับ คนละสิบบาทนะครับผม นี่ข้อควรปฏิบัติตามนี้เลยครับผม เราจะมาแช่กันที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศากันก่อนนะครับ นี่มีพันมีเก้าอี้พนักพิงให้ด้วยยังไงยังไงสวยงาม โอ้ร้อนมาก โอ้ โอ้ โอ้
เสียง
เหมือนหนาวนะแต่ร้อน โอ้ โอ้ดีมาก โอ้ คือร่างกายเราต้องแบบปรับสภาพนิดนึงนะครับผมแต่ต้องฝืนครับฝืนสักพักนึงร่างกายก็จะปรับตัวได้ ก็จะฟิน ผมว่าการแช่นี่น่าจะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับกำลังดี มาดิมาดิคนนั่งกล้องมาดิ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ สิบสอง นาทีนะครับเรามาเอาไข่ของเรากัน
เล่นจนลืม ตอนแรกว่าจะประมาณสิบนาที โอ้เบอร์เจ็ดนะคะ ไข่ของมือคือเบอร์เจ็ด
นี่มีไม้ด้วยเห็นไหม
มีไหมเอาไว้
ถ้าใครกลัวร้อนก็เอาไม้มาแบบ หยิบได้นะครับ ไปกินกันครับผมบาย
จะได้เยอะๆเหรออ่ะนี่
โอ้เยอะไป
<laughs> เทออกดิ
เป็นแอ่งเลย ไข่ครับ อร่อย รู้สึกว่าไข่ที่แช่ออนเซ็นมาอร่อยกว่าไข่ทั่วไป รู้สึกไปเองนะครับ อืม มีแช่แบบญี่ปุ่นนะครับแช่แบบแต่แช่แบบญี่ปุ่นนี่เป็นแบบผู้หญิงอย่างเดียว
เฉพาะ
ค่ะ
นะครับผม
ผู้หญิง
เฉพาะผู้หญิงค่ะ
ใช่ผู้หญิงอย่างเดียว
แต่อ่างนอนนั้นจะแยกหญิงแยกชาย
ฮะ อันนี้ชายกับหญิงได้หมดแต่แยกกัน
แย่
อืม มี ห้องแช่รวม
อุ้ยมีแล้วห้อง
มีแบบคู่ก็มีเป็นสระ
แล้วมีห้องพักแบบแบบชั่วโมงละสามร้อยเนี่ยเป็น
ค่ะ
อ่า
ห้องพักที่มีออนเซ็นด้วยว้าว
เป็นส่วนตัวค่ะ
อ๋อ
โอเค เราเลือกแบบที่เป็นห้องนะคะ เป็นห้องพักอาบน้ำ
ครับผม
ชั่วโมงละสามร้อยบาท
ครับผม
แล้วก็ผ้าเช็ดตัวผืนละยี่สิบบาท
มีผ้าเช็ดตัวด้วยยี่สิบบาทเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับบ้านหลังหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่โอ้ยมีหลายหลังเลย ของเราหลังสองเหรอ
ใช่
เราเป็นหลังที่สองครับผม หลังนี้ครับ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นไงนะ มีเวลาหนึ่งชั่วยามเอ้ยหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
นี่นะทางเข้าบ้านนะครับ
โอ้
โอ้ พื้นนี่คือเย็นเจี๊ยบเลยนะ
เย็นมาก
ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีทีวงทีวีให้ด้วย แต่ห้องนี่ครับทางเข้าห้องน้ำก็อย่างนี้เลยห้องน้ำแล้วก็นี่นะครับห้องแช่ออนเซ็นนะ เป็นบ่ออย่างนี้เลยนะครับผม
โอ
โอ้
ม้าแล้วเปิดสีสีผสมกันใช่ไหม
เออได้ โอ้ พร้อมจะลงอ่างกันหรือยังครับผม เดี๋ยวพาไปลงนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมลงมาอยู่ในอ่างอาบน้ำส่วนตัวแล้วนะครับผมโอ้ร้อนมากเขาจะมีน้ำร้อนกับมีน้ำอุ่นมาให้นะโอ้ จดชื่นครับ เป็นห้องส่วนตัวนะครับอันนี้อยู่ได้หนึ่งชั่วโมงครับผมสามร้อยบาทครับ แล้วก็มีขันให้อาบด้วยนะ
อืม
อ่ามีแบบขันด้วย
อ่ะลอง
โอ้ อ่าจดจืดครับใครที่แช่เท้าไม่เอ่อไม่สะใจนะก็ลงมาแช่ตัวได้ครับก็ขั้นต่ำก็ห้องส่วนตัวก็หกสิบห้าบาทนะครับผมก็มี ก็แช่ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่นี่เนี่ยแบบมีนวด นวดฝ่าเท้าก็มีนะครับนี่ตรงนี้ ส่วนไอ้ข้างหลังนี่ก็จะเป็นบ่อนะเขียวๆนะ
ไปดูไหม
สระคนว่ายนะ ก็สำหรับคลิปแช่น้ำพุร้อนที่สันกำแพงนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ